สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ต๊ะชนบทมาแล้วเพื่อนๆ มา จะมาตำหัวผัก วันนี้รีบตำ รีบตำ รีบกินผัก จะกินกระเทียมป่านี่เด้อ นี่ กรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเพราะว่า เดี๋ยวยายรีบวันนี้ เพราะว่าแฟนยายเขาจะไปซื้อของต่ออีก ก็เลยรีบรีบตำกิน ตอนนี้แฟนยายไปนอนนะ นอนสักครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวยายขอปอกก่อนเด้อ ต้มกุ้งอยู่ วันนี้ไปก็ที่ร้านที่ห้างเนี่ย กุ้งไม่มี มันจะเป็นอย่างนี้เพื่อน ยายไม่ค่อยมีเทคนิค ไม่ค่อยมีการทำอะไรนะ ตัดต่อคลิปแบบเขานะ ทำไม่ค่อยเป็น ยายก็เลยทำถ่ายแบบธรรมชาติชนบทของยายนี่แหละ ไม่มีเอฟเฟกต์ <laughs> ไม่มีอะไรแอบแฝง ทำตามชนบทตามธรรมชาติของยายนี่แหละเนาะ ไม่มีอะไรแอบแฝง เปิดเผยหมด เนี่ยมันจะกรอบ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน หัวหนึ่งประมาณ 20 บาทเนี่ย หัวหนึ่ง มันกรอบมากเลยเพื่อนๆ ยายลืมดูว่ามาจากประเทศอะไร อันนี้เขาถ้าเป็นเยอรมันก็เขาจะปลูกในบ้านผักเนาะ แต่ไม่น่าจะเป็นเยอรมันนะ เยอรมันมันหนาวอยู่ปลูกยังไม่ได้หรอก คิดว่าไม่น่าจะใช่เนาะ เอ้ย วันนี้ไม่ขอไปเก็บผักในสวนนะ จะกินกระเทียมป่านี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างจะตำน้ำพริก <laughs> ได้ปลามาแล้วเพื่อนๆ ยายกินแต่แบบนี้แหละ นี่พวกหมูพวกอะไรก็มีนะ แต่ว่า ยายไม่ค่อยชอบกิน กับข้าวหลายอย่างนะกินอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย มันจะได้แบบไปอร่อยอยู่กับของนั้นนะเหมือนกับเนี่ย เหมือนเรากินไอเนี่ย ส้มตำเนี่ย ถ้ามีไก่ย่าง <laughs> มันก็จะไปอร่อย ไก่ย่างด้วยอะไรอย่างนี้นะ ถ้าไปซื้อเขามันก็ กินได้หลายๆอย่างอยู่ แต่ว่าอันนี้เราทำเราแบบ อย่างเดียวก็พอแล้วอะไรเงี้ยทำเองเนาะ บางทีนะเนี่ยเหมือนกับว่า หมูก็เยอะแยะหมูทอดหมูอะไรเงี้ยแต่ว่า ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างได้กินอ่ะได้ทำกิน เอาอย่างเดียวนี่ก็ รู้แล้ว <laughs> จะโฟกัสไปที่กระเทียมป่าวันนี้ เมื่อกี้จะไปเอาขนมจีนลง จะลงไปแล้วจะไปเอาขนมจีนมาลวกโอ้ยไม่เอาเสียเวลา กินกับข้าว มีข้าวแล้ว กินส้มตำกับข้าว เนาะ อย่างที่เราให้ฟังแหละโฟกัสไปที่กระเทียมป่าวันนี้ สับก่อนนะ พอยายไม่เอาหมดนะ เอาแค่นี้พอ เนี่ยถ้าอยู่เมืองนอกยังไปซื้อเด้อมะละกอลูกหนึ่ง200-300ซื้ออันนี้ลูกละ20 บาทเนี่ย กรอบอร่อย เหมือนมะละกอเลย มาเดี๋ยวมาตำกัน มา พริกกระเทียม 6 เม็ดพริก เม็ดใหญ่ อุ่นข้าวอุ่นข้าว ตำส้มตำก็จะไม่อะไรเนาะก็ตำอย่างนี้เลยเนาะใส่มะเขือเทศใส่มะนาวใส่ไอ้นั่นลงไปก็ได้แล้วเนาะ มะเขือเทศ มะนาว โอ้ยหล่น น้ำตาล ผงนัว น้ำปลาร้า ต้องวัดจำนวนนะคะน้ำปลาหน่อย ขาดไม่ได้ ปลาร้าตอน <laughs> เจียวบองเจียวบองเพื่อนๆเอาใส่ลงไป ไอ้ตัวนี้เพิ่มความหอม เพิ่มความหอม แค่นี้ก็หอมแล้ว มา เสร็จแล้วก็ชิมชิมเสร็จแล้วก็ใส่เส้นเนาะ เสร็จแล้วใส่เส้นเพื่อนใส่เส้นใส่กุ้ง ใส่ปูแล้วแต่เรา เนาะโอ้โหอร่อย ชิมแล้วอร่อย โอ้ยมาเด้อเพื่อนๆโอ้ย วันนี้ไม่โฟกัสอะไรนะโฟกัสไปที่กระเทียมป่าเด้อ อร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆเลย โอ้ย โอ้ยช่างเหอะตำเลย <laughs> เพิ่งนึกได้จะออกไปข้างนอก กินกระเทียมป่า ตามใจเด้อตับเลยเด้อ มากินกันเพื่อนๆโอ้ยไม่รอแล้วเด้ออร่อย รสชาติเป็นยังไงมีคนถามมา มันจะกรอบ กรอบ ฉุนกระเทียมนิดๆแล้วก็ หวานออกรสชาติ หวานหวาน ยายเคยกินทีเดียวติดใจเลยไอ้กระเทียมป่าเนี่ย พรุ่งนี้จะตำน้ำพริก ไม่แน่ใจนะ คิดเมนูไว้ก่อน พรุ่งนี้เมนูน้ำพริก ไปเก็บผักในสวนมาต้ม ไปหาดูผักป่า ฟันสิงโต โอ้ยไม่ได้เอากระดาษมาเช็ด น้ำองุ่น มาเด้อมาเด้อ มะนาวก็สดๆก็หอมดีเนาะ วันนี้ได้ของสด ไม่ได้ของแช่แข็ง เสียดายตอนนี้เคี้ยวได้ข้างเดียวฟัน ด้านนี้มันเป็นรูมันแตก แค่นี้เวลาเราเคี้ยวไปมันเสียวฟัน ยังไม่ได้นัดหมอเลย กักตัวก่อน ยังไม่ได้นัดหมอ ไม่ได้กระดาษเช็ดปาก กรอบอร่อย โอ้ย แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย เมื่อวานกิน หลังอาหารกิน เชอรี่วันนี้จะกินสตรอเบอรี่ จะกินสตรอเบอรี่ แซ่บ มาเป็นตำสตรอเบอรี่ซะเลย ไหนๆก็ร่วงมาแล้ว โซนให้โซนไม่ได้ เดี๋ยวจะพาทำพริกเกลือกิน แฟนยายบอกแล้วว่าไม่อร่อยหรอกแฟนยายว่า แกไม่เคยซื้อกินหรอก <laughs> ยายบอกโอ้เดี๋ยวซื้อไปชิมพา FC ชิมว่างี้วะ แอปเปิลไอสตรอเบอรี่นะ แกบอกไม่ต้องซื้อหรอกมันไม่อร่อย มันไม่หวานเหมือนของเรา เดี๋ยวยายจะพาชิม ทำพริกเกลือมาชิม อันนี้แค่เอามาใส่ไว้ให้ดูเฉยๆ <laughs> มันคือว่าเรากินส้มตำแล้วมากินอันนี้มันไม่ได้รสชาติอะนะ แล้วค่อยมากินต่างหาก จะบอกรสชาติว่า เป็นยังไง ที่แน่ๆ อร่อยสู้ที่ยายไปกินที่วังน้ำเขียวไม่ได้ ว่าที่วังน้ำเขียวยอมรับว่าสตรอเบอรี่อร่อยเด้อ แต่ว่าน้ำเยอะ เก็บมาวันเดียวเสีย วังน้ำเขียวสตรอเบอรี่นะ เสียดาย ยายทำคลิปกินแล้วก็ลบคลิปทิ้ง ของเขานะ มาบีบอย่างนี้นะ เด็ดตัวนี้ออกนะ เด็ดไม่ออก น้ำไหลย้อยเลย น้ำสตรอเบอรี่นะ มันนิ่มมากเลยเนี่ย เด็ดขั้วไม่ออก เด็ดอย่างเงี้ย เวลาเด็ดอย่างงี้นะ น้ำไหล <laughs> แต่ว่าความอร่อย อร่อย น้ำเยอะ แต่ว่าอร่อย อร่อยแต่ตรงนี้มันกรอบเนี่ย ใช้ผ้านี่แหละ เอาไปซัก ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> ขี้เกียจลุกไปเอาผ้าเช็ดชู่ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ มันยาวแล้วเนาะ ต้อง 15 นาที เดี๋ยวยายจะกินต่ออีกนิดนี่ กินให้หมดนั่นแหละ แต่มันยาวแล้วคลิป กินให้หมดเนาะ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ